กับสบายดีพี่น้อง กับสบายดีสุขุสุขคนเด้อสุหมองและสุบอนสบายดียามแลงพี่น้องกับบรรยากาศอันแจ่มแจ้งพี่น้องเอ้ย หนุ่มๆเพิ่นตึกแห ตึกแหแสมอง ทางตึกแหทางไหลมอง ป้าพักกิสมด่างคมมาเกิดอยู่ในนี่นอนนะข้างในพวก แกงใส่เขียดมันก็โอ้ยแจ๋วเลยนี่ ก็ตึกแหผู้บ่าวดอนก็บ่มิด โอ้ไหลป้าตุ้มต่ำตุ้มต่ำ หาอยู่หากิน แม่ตากับพ่อตากับน้องเนยน้องขินน่ะตัดลำมัน อันตัดอันหัวมัน ตัดหัวมันเก็บใส่กระสอบ ตัดแล้วแล้วก็เก็บใส่กระสอบพร้อม ยังไม่ได้ปลาเลี้ยงจักโตไปเลยนี่ มันมันเบิดเด้อบ่ซะ เออ ตั้มอยู่ เลย ก็ออกว่ะ ตั้มมองนะ เอ้า มองเพียไก่บ่เห็นบ่ โอ้ มันบ่ได้เอามองมาเนาะ ไล่นั่นแหละสัน โอ้ นึกว่าไล่เอามองไล่ น้ำมันขอนเลยนึกสิได้ปลาเลี้ยงนะ อืมปลาหยัง จักเต้นตัวมันปลาขาวบ่ มันหกมันยังหก นึกว่าเอามองใหญ่แล้วนะมองกันห่างนะ นี่เห็นมันบ่อนมืดแล้วดอกอยู่ภายใหญ่นะตัวมเนาะ มันหนักอยู่ทั้งกกนะ ลำชิโน เธอบ่มิด โอ้ยหาอยู่หากินกับโคตรอึด นะ
ได้ปลาคอ สวัสดีปะลุง
ได้นอนจันทร์บ่อยู่แห่
อืมตอนจันทร์งุ่มหัวมาเฮ้ยก็
โอ้ คอใหญ่เติบ ขอปลาดุก มันก็สิย่างอยู่ดอกนอนจันทร์แต่ปลาเลี้ยงแต่มันย่างบ่หลายไปเลย น้ำมันก็แห้งลงน้ำ คืออยู่แถวนี่บ่จัง ลบๆซ่อนๆอยู่แค่นั้นแหละปลา แล้วก็มีมองกัดไว้จ้ะ ตึกแล้วมันอยู่ข้างนอกบ่
อยู่ใน งมมันออก
โอ้ มันจะเครื่องแห่เนี่ย ไปยัง
ย่างอยู่จ้ะ
ฮะ
อืม
นั่น ยังอยู่หมองเก่า
อืม
โอ้ บ่ใหญ่ปานใดบ่ซ้ำมือนั่น ปลากลาง อืม
เอาให้ไงเลย
ตัวยังนะ ปลายัง ปลาตัวนั่น ห้าวนะ
ไม่ว่าเอาอะไรจะเจียว
เกือบออก เกือบไปอยู่จ้ะ ได้ไปจักโลไปเนาะ ปุ้ย ขึ้นคางพูเลยเด้อผู้ ขึ้นคางพุ่นได้ หากพี่บ่อยู่เด้ อย่ามันเต้นลงคือเก่า มาโดนโซมปลาใหญ่อีกแล้วพี่น้อง ถ้าบอดีเม็ดผุละโต บัดมันกับมันพร้อมกัน ต้องใช้อยากให้มาถ่ายมาถ่ายคลิปอยู่ให้เบิ่งอยู่เดี๋ยวนี้นะ มันจังหมานนี่นะ พร้อมกันคนละโตเลย แหม มันถือกับอยู่แล้วนั่นน่ะ
สาม
รามหก ว่างนี่ไปตามมันสิมาสดให้เหม็น หาอยู่หากินยามแรงพี่น้อย หากับบริกิน หอย มันคือบ่เต้นเนาะถือแฮนน่ะดอน มันตัวใหญ่บ่เต้นเนาะ ตำตึกเลย
เก็บได้แล้วไหม
แล้ว
เบิดเลย
เรียบร้อย มื้ออื่นกะปั่นแต่เช้า ซอยมากะลงมาตัดลำ ตัดลำตัวนี้ไว้ จังไปกลนอยู่พุ่นบ่ แล้วแต่พุ่นจังมากลนตัวนี้ มันก็สิได้เห็นปลาเลี้ยงพละโต อะไรพี่น้องตัวเดียวก็กลุ่มกินไปเลยผู้ ตัวบักใหญ่เลยพี่น้อง น้องเม็ดได้นวลจันทร์บ่อดอนได้ปลาจีนใหญ่ ลูกๆหาอยู่หากินลูกชาย แล้วพ่อกับแม่กับน้อง ตัดลำมัน เก็บพร้อม หาไปเบิกน้ำกันอีกพี่น้อง พ่อตาอันนี้ทำงานหนักคู่มือ
สวัสดีปะลุง
เก็บมัน
มัน
เก็บหัวมัน พ่อตาคนมันขึ้นรถ หากันแล้วไปพันหนึ่งพี่น้องเอ้ย เด้ หากระหอดนี่ ไปเด้หอด หัวแม่น้องออน หากันแล้วพันหนึ่ง
สามบ่อ
ฮะ
สามบ่อ
แม่น ยังอีกพันนี่ เดี๋ยวพันนี้ก็บ่หลายดอกพี่น้องเอ้ยพันนี้นะ
คู่ยาวไป
คูยาว ประมาณกลประมาณสี่มื้อนะขแม่นแท้ขแม่นเมานะ เมากลประมาณสี่มื้อคือสิแล้วตัวนี้ แล้วก็พันลุ่มหันประมาณมื้อหนึ่ง แล้วก็ไปพูละพันหน้าแม่บลุง พันหน้าแม่บลุงกับบไลประมาณ คันอย่างอันนั้นก็สิประมาณหกมื้อแล้วนะตัวน่ะคันเมา <laughs> คันบกคือนะ
มันหอนบ่
แม่คือสิไวแท้สิบ่ฮอดหกมื้อ
โอ้ยมือนี่ติดอ้อมหม้อไปได้หนึ่ง
นั่นถือป้าเลยนะดอนถือป้ายัง ปลาขาวบ่ ในแหน่ะ ฮะ บ้าหาแล้วเห็นตีนแดดๆอยู่ เห็นบ่ เดี๋ยวไปเดี๋ยวไปอ่ะ ปลาขาว บ่เห็นจ้ำบ่ อ้าว มันใส่ออกไปละ
ไปตายอีหยังพี่น้อง
โอ้ก็เห็นหางมันวีแบบแบบ
ถ้าบ่แห้งบ่เห็นซ้ำถ้าบ่แห้งสิบ่เห็น
อ่ะ คนตาดีเนาะ เก็บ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  อ่ะน้องกิดย่อขึ้นรถนะแม่น่ะนะ
สบายดีปะลุง
ย่อขึ้นรถนะไหม พูด <laughs> เอาเอามันหมดนะตี้ผู้ข้างนั้นน่ะ ทั้งตีนพ่อทั้งนั้นบ่แม่นบ่หัวมันน่ะ
ขาวเลย
เหงามัน หากะแล้วไปโยดหนึ่ง หากะแล้วไปพันหนึ่ง หากยังบ่ครึ่งดอกตัวนี้กับอยู่พุ่นน่ะ เรื่องอะไรวะครึ่งและ กะกะวะ
แล้วประมาณสองไร่ขนาด
อืม
ถ้ามีได้สองไหล
ประมาณสองไร่ หากะแล้วประมาณสองไร่นี่ได้บ่ไร่หนึ่งตัวยังเนี่ย ตัวยังอยู่นี่ก็ประมาณไร่หนึ่ง ฮะ
ตั้นหนึ่งสำได้
ตั้งหนึ่งพันโล
พันพันโล
ถ้าจะเอาเห็ด
น้องคิด
ถ้าจะเอาเห็ดหาสิบตัน
หาพัน
หา
หาตัน
บ่หาสิหาสิบสองตัน หาสิบสองหาสิบเก้า เจ้าเห็ด
ตาตา
หาหมื่นก็
ไร่หนึ่งมันก็ได้หกเจ็ดตัน
ข้าเจ้ามันงาม
อ้อยฮะน่ะ
เฮานี่ไร่หนึ่ง สองไร่เนี่ยมันได้เท่าไร ได้บ่สามโตนสี่โตนเนาะของเฮาน่ะ
มันบ่ฮอดแล้ว
น่ะ
บ้านเลยบอก
เออขอบคุณ พันสองตันก็ได้แปดล้าน
เนี่ย เฮายังบ่ฮอดสองโตนจ้ะ <laughs> อันไหนยังว่างามงามได้ดีนะ ยังใครกว่าปีที่แล้วได้เนี่ย
งามแล้วแถวนี้มันผลบ่ได้
แม่แถวนี้มาลุบแถวนี้แหละมันเน่า อ่ะมันตายลำมันตาย
หักแม่พ่อน่ะ
ได้หลายแต่แถวนี้แหละประการ
หัวใหญ่
ลาเลยเด้อพี่น้องสำหรับคลิปนี้ลาเลยเด้อ สิพากันเมื่อเลยพี่น้องไว้คลิปหน้าพอกันใหม่พี่น้องสบายดีสุขุสุขคน คน <laughs> ขึ้นรถไถเซล <laughs> อักเบิ่งผักส้มหน่อยเด้อผักกดไลค์กดแชร์ให้ช่องน้องพาโชคหน่อยเด้อพี่น้อง สบายดีพอๆกันคลิปหน้าเด้อจ้า